เจ็ดแล้วอีกสามคนสุดท้ายครับเพื่อนๆอีกคนเดียวทุกคนขอที่น้องก่อนขอที่น้องก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันถึงแสน
ว้าว
เออ
สวัสดีครั
ครับ
บวันนี้พี่คิวเลโก้
Family Fun
FamilyFun วันนี้ผมเอ็กเคครับอยากไรวันนี้
อย่าบ้ากัน คุณจะเล่นเสียงกันทำไมเนี่ยผมเหนื่อยกับคุณมากเลยเนี่ย
อ๋อ
แบบมีไหมที่เปิดตัวดีๆให้คนเขาจำได้เนี่ย
เฮ้ยเอกลักษณ์สักหน่อยไงคนจำได้
ต่อเป็นเอกลักษณ์ นี่เราจะมาทำคลิปอะไรครับผม
วันนี้นะทุกคนดูแล้วเราน่าจะมารีวิวเซิร์ฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องมาตลกเอาแบบเราจริงจังคลิปนี้เรามาแบบจริงจังเราจะไม่ตลกโปกฮาละอ่าเอาจริงจังวันนี้เรามาทำอะไรครับ
อ๋อ เราจะมารีรีวิวเซิร์ฟของหมอปลานี่
ใช่มันเป็นอันที่เท่มากแล้วแต่งไฟทุย โอ้
น้ำลายเต็มหน้า
ผมเหนื่อยมากเลย ไม่ใช่เราไม่ได้มารีวิววันนี้เราจะมาบอกทุกคนว่าวันนี้เรามีผู้ติดตามครบหนึ่งแสนคนเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
โอเคครับวันนี้เรามีผู้ติดตามครบหนึ่งแสนคนเรียบร้อยแล้วครับผมเราก็ต้องขอบคุณทุกๆคนมากเลยใช่ไหมพี่คิว
ใช่แล้วขอขอบคุณทุกๆ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่
เอาเอาไปเป่าที่บ้านไหมฮะเอาไปเป่าเล่นที่บ้านเลยไหม คุณจะเป่าอะไรนักหนาโอ้โห วันนี้เราก็จะมาทำคลิป ขอบคุณทุกๆคนนะครับเพราะว่าตอนนี้เรามีผู้ติดตามครบหนึ่งแสนคนเรียบร้อยแล้ว
ใช่นะ ใช่ทุกคนก็คือเราต้องขอบคุณทุกๆคนนะเพราะว่าถ้าไม่มีทุกคนนะครับก็จะไม่มีวันนี้เลยนะทุกคนแล้ว
เฮ้ย
ขอบคุณทุกคน
นี่มันพี่ตูนบอดี้สแลมหรือเปล่าเนี่ย ฮะถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มีบอดี้สแลมครับผมอยากเห็นคนไทยบิน เดี๋ยว ไม่คุณมีส่วนร่วมกับเราหน่อยได้ไหมเนี่ย
ไม่มีส่วนร่วมไม่ได้มาเล่นอะไรอย่างนี
เหนื่อยมากเลย เดี๋ยวทุกคน้ต้องขออภัยนะวันนี้เราจะมาขอบคุณที่ติดตามพวกเรามาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ครับจริงๆแล้วเนี่ยเราทำคลิปมา เต็มที่จริงๆหนึ่งปีครึ่งนะ
ใช่
ถ้าเราเข้าไปดูใน YouTube เราเนี่ยจะเหมือนกับว่าเราได้ทำช่องตั้งแต่ปี สองพันสิบสองแต่ว่าไม่ใช่ครับเมื่อเก้าปีที่แล้วเนี่ยพ่อก๊อฟเนี่ยได้
อืม
มี Gmail แล้วก็
Gmail
อ่าตอนนั้นพ่อก๊อฟอยู่ต่างประเทศไงแล้วก็ได้สมัคร
อ๋อ
เข้าไปใน YouTube ไงเหมือนต่างประเทศเขามี YouTube แล้วเราก็เหมือนเราจะคอมเมนต์ใครเราก็เลยต้อง เหมือนต้องยืนยันตัวตนเราไป
อ๋อ อ๋อ
อ่าแล้วพอมาเปิดช่องของ อิคคิว เลบรอน พ่อก๊อฟก็เลยใช้อันนั้นเลยมันก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนเราทำคลิปตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง แต่ไม่ใช่เพราะคลิปแรกจริงๆแล้วคลิปแรกของเราก็คือคลิปเด็กแรปใส่กัน rap battle
อ๋อ แล้วคุณอ่ะไปกินไก่ใส่
เออคือว่า
แล้วผมบอกแล้วคุณไม่ต้องมาบอกว่าให้ผมไปไกลๆแล้วผมบอกเลยอ่ะคุณมาทำไมอ่ะ
อ่ะ เอ้ย ต่อต่อต่อ
แล้วคุณอ่ะคุณอ่ะ
เดี๋ยวทางนู้นทางนู้น
กิน พุทโธไป
เขาอยู่นู่น เออ
แล้วฟันผุกอ่ะ
เออฟันหู
คุณอ่ะ ไปแปรงฟันไอไข่
โอ้แรปปมด้อยด้วยไอ้คิวจัด
อยู่ อยู่ โยโย่แล้วคุณอ่ะตัดผมทรงเหมือนพระแต่ผมดูแล้วอ่ะมันเหมือนมะระ
เอ้
โย
ย
โย
อ่า
ก็ว่าดีครับน้อน
อ่าก็คือ อิคคิว กับเลบอน collab ใส่กันนะครับนั่นคือคลิปแรกเมื่อสองปีที่แล้ว
ใช่ตอนนั้นผมก็ยังเป็นเด็กน้อยธรรมดา
อ่าตอนนั้นเป็นเด็ก ห้าขวบกับ สองขวบ
โอ้แล้ววันสองขวบ
อ่า แรปใส่กันแล้วเราก็หยุดทำไปปีหนึ่งเพราะนั้นเรากะว่าเราลงไว้
ใช่
แล้วเวลาก็ผ่านมาปีหนึ่งจนเรามาทำคลิป ต่อมาคือคลิปที่สองก็คือคลิป Ring Fit
ใช่
อ่าเป็นการเล่น Ring Fit กันนะครับแล้วก็เอาลง YouTube แล้วหลังจากนั้นเราก็ทำคลิป เสมอมาเลยแต่อาจจะไม่สม่ำเสมอจนเพิ่งจะมาสม่ำเสมอจริงๆ
แบบลงทุกๆวันเลยครับทุกคนเราก็พยายามให้ทุกคนได้ดูด้วยนะครับ
ใช่จริงๆเพิ่งฮะ ได้เป็นอะไรครับคุณเป็นอะไรมากวะเนี่ย
อะไร ก็วู้ไง
อ๋อวู้คือเสียง sound
อ๋อ ใช
อ๋อเดี๋ยวผมไปใส่
่
sound effect เองคุณไม่ต้องเติมแต่งโอเค
โอเค
อ่างั้นถ้าคุณอยากใส่ sound
อ๋อเราใส่ฟุบฟับฟุบฟับไป
อ่า คือเราเพิ่งมาจริงจังแบบลงคลิปถี่ๆเลยก็คือเมื่อประมาณปีที่แล้วเดือน เดือนเมษาใช่ไหม
ใช่
อ่าแล้วก็ อยู่ดีๆคนก็มาติดตามเราก็เลยตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเราก็รู้สึกว่า มีคนเข้ามาดูเราแล้วอ่ะแสดงว่าเขาอาจจะชอบอะไรบางอย่างในตัวเราเราก็เลย
ใช่ แล้วก็เลยดีใจ
ใช่เราก็เลยพยายามแบบเฮ้ยถ้าเขาดูคลิปเราแล้วมีคอมเมนต์ว่าดูคลิปนี้แล้วสนุกจังดูช่องนี้รักช่องนี้ชอบช่องนี้เราก็เลยอยากตอบแทน
เราก็เลยมีกำลังใจด้วย
ใช่เราก็เลยลงคลิปทุกๆวันให้คนดูได้ดู
ค่ะ
อ่าเราก็พยายามลงคลิปให้ทุกๆวันเลยนะครับ
ครับ
โอเค แล้วจริงๆแล้วเนี่ยเราครบหนึ่งแสนไปเมื่อสองวันที่แล้วก็คือเราครบหนึ่งแสนเนี่ย
อ๋อ
อ่าเมื่อวันที่สองตอนสี่โมงเย็น
ใช่
อ่าซึ่งตอนนั้นนะ
ไม่ไม่
ซึ่งตอนนั้นเขาก็ตบมือแบบนี้คุณจะบอกงั้นใช่ไหมโอ้ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยพ่อกอล์ฟเนี่ยอยู่ที่ทำงานอิคคิวกับเลบอนก็อยู่ที่บ้าน
อ่า นั่งดูอยู่
ช่วยกันดูแบบสดๆ real time เลย
เดี๋ยวเราจะให้ดูนี่ฮะนี่นี่นี่ให้ดูเลยนี่ นี่นะทุกคน ตอนนี้ อีกสิบห้าคน อีกเพียงสิบห้าคนจะอุ้ยอีกสิบสี่คนจะหนึ่งแสน
แล้วเมื่อกี้เพื่อนๆที่โรงเรียนทำไมนะคะ
เขาก็มาขอขอ YouTube นะสำหรับบางคนนะที่แบบเขาต้องการ YouTube ผมเพื่อไปกดติดตามบางคนแบบเพื่อนใหม่ๆนะอาจจะยังไม่มี YouTube ของผมอะไรอย่างนี้นะทุกคนแล้วเขาก็มาช่วยกดติดตามแล้วเหลืออีก สิบเอ็ดคนทุกคนอันนี้ก็ดีใจมากนะครับทุกคนสิ่งที่เราจะต้องขอบคุณก็คือหมาป๊านะครับทุกคนที่ทำให้เรามี YouTube ทุกๆวันนี้เลยนะครับทุกคนพ่อป๊านอนดึกทุกวันเลยนะแล้วก็ต้องขอบคุณอาเนยด้วยนะครับทุกคนที่แบบช่วยบางคนแบบคิด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณตีกลองแบบ เลยใช่ไหมแม่
โอเคเดี๋ยวให้คุณพูดไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยตี
อ๋อโอเค แล้วต้องขอบคุณอาเนยด้วยนะครับทุกคนที่อุตส่าห์คิดคอนเทนต์สนุกสนุกมาให้พวกเรานะครับทุกคนแล้ว
เก้าสิบแล้วจ้ะ
อีกสิบคนจ้ะ แล้วเราก็อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องขอบคุณน้องเลบอน
อีกเก้าคน
ใช่อีกอย่างหนึ่งก็คือเฮ้ยเก้าคน
ฮะ นับถอยหลังเลยเหรอ
เอ้ยแต่เดี๋ยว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 ขอขอบคุณเพื่อนๆก่อนอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องขอบคุณเลบอนที่ทำให้คลิปเราเนี่ยมีมุกตลกมีอะไรอย่างนี้นะทุกคนแล้วเราก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะคะทุกคนที่ติดตามเรามานะคะทุกคนถึงหนึ่งแสนซับถ้าไม่มีเพื่อนๆก็ยังไม่มีวันนี้แล้วก็จะไม่มีคลิปนี้เลยนะคะทุกคนแล้ว เราต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนจริงๆนะคะทุกคนแล้วก็ขอให้เพื่อนๆกดติดตามเราไปเรื่อยๆนะครับแล้วตอนนี้ ใจมากเลยทุกคนอีกห้าคนสี่คนสุดท้ายอีกสี่คนสุดท้ายอีกสามอีกสองอีกสี่คนสุดท้ายทุกคน
ตอนเนี้ยพ่อกอล์ฟกำลังลุ้นผ่านหน้าจอที่ทำงานแล้ว อิคคิว เลบรอนกำลังลุ้นผ่านคอมที่บ้านครับว่าเราจะมีผู้ติดตามครบหนึ่งแสนครับทุกคนเราต้องขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนแล้วก็เป็นกำลังใจแล้วก็สนับสนุนน้อง อิคคิว เลบรอนมาตลอดครับ เราจะครบหนึ่งแสนแล้วตอนนี้เรามาลุ้นพร้อมๆกันครับ นี่
โทรค่ะอีคิว
เจ็ดแล้ว
อีกสามคนสุดท้ายครับเพื่อนๆ จะร้อง
เด็กๆกระโดดหน้าจอนะลูกหันหน้าเลยบอล
จะร้องอ่ะ อีกสามคนสุดท้ายแล้ว
เห็นไหมเราจะได้เป็น
อีกสองคน
เลบอนพี่คิวดีใจมากเลย
อีกสามคนนะเพราะว่ามันต้องรอเติมหนึ่งแสน
เอ้ยเลขสวยเลขสวยเลขสวยมากเลขสวยมาก
โอ้ อีคิวหันหน้ามาอีคิวหันหน้ามา
เลขสวยมากทุกคนครับ
เดี๋ยวแม่ถ่ายให้แล้วอีคิวแม่ถ่ายให้แล้วหันหน้ามา
เย้ เอ้ยเฮ้ย
ดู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 
มายัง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 
แล้วแล้วอีกหนึ่งคน
อีกหนึ่งคน
อีคิวหันหน้ามา
อีกคนเดียวทุกคน
ขอตีกล้องก่อนขอตีกล้องก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มาหนึ่งแสน
ว้าว
เออ
หนึ่ง แสน
เออสุดยอดครับนี่กระดิ่ง my friend ครับ
เอาเลยบอลตีกลองหน่อย
The minute of hundred thousand
ทุกคนครับ
ไปครับ นี่ครับ โอเคครับ
Congratulations, Ikq LeBron.
โอเค thank you uncle กระดิ่ง
หนึ่งแสนซับแล้วครับทุกคน
โอเคครับผม
เฮ้ยหนึ่งแสนหนึ่งเราต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ที่กดติดตามเรามา
หนึ่งแสนหนึ่งไอ้บ้า
เฮ้ย
เลบอนหันหน้ามา
ขอตีกล้องแตก
อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย คนติดตามเราเพิ่งจะเจ็ดหมื่นเอง อาทิตย์เดียวคนติดตามเพิ่มมาสามหมื่น
เฮ้ยจริง
จริง
<laughs>
หันซ้ายก็กวนหันขวาก็กวน นั่นนะครับท่านผู้ชมก็ดูเอาว่าความยากลำบากขนาดไหนนะครับ แต่เราก็ผ่านมันมาได้คือครบหนึ่งแสนผู้ติดตามเร็วกว่าที่คิดเพราะเราบอกว่าขอคนติดตามหนึ่งแสนก่อนสิ้นปีเนาะแต่นี่ยังเหลืออีกตั้ง
อืม สามสี่เดือน
ห้าเดือนสิอ่าอ่าประมาณ
อู้ห้าเดือน
มกรากุมภามีนาเมนาเมษา
กุมภามีนาเมษา
พอแล้ว ก็คือสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาอีกห้าเดือนน่ะ
โห
แสดงว่าเรามาเร็วกว่าที่คิดนะครับก็ดีใจมากๆที่ทุกคนได้ติดตามเราแล้วก็สัญญาว่าเราจะพยายามทำคลิปให้ดีที่สุดแล้วก็ให้ทุกคน
ลงคลิปทุกๆวัน
ใช่แล้วให้ทุกคนได้ดูแล้วคลายเครียดกันนะครับ ก็คือเราเนี่ยอยากจะตอบแทนคนดูที่ติดตามเรามาตลอดนะก็คือ เราจะ ให้คนดูเนี่ยอยากให้คนดูคอมเมนต์ใต้คลิปเนี้ยว่าชอบ คลิปไหนของเรามากที่สุด
ใช่
แล้วก็ติดตามเราเพราะอะไรเราจะเลือกคอมเมนต์ที่เราชอบที่สุดนะครับก็คือเราจะให้เซิร์ฟสเก็ต
ใช่ หนึ่งอัน
อ่า ซึ่งเป็นสเก็ตบอร์ดที่เป็นต้องต้องต้องบอกว่าไม่ใช่ของใหม่นะครับเป็นของที่เป็นเป็นเป็นบอร์ดคูลบอร์ดคูลหมายถึงว่ามันเป็นบอร์ดที่ทำให้เลบอนเล่นเซิร์ฟเป็น
เราเล่นไปแล้วเป็นของที่ระลึก อ๋อ
บอร์ดจริงๆมันเป็นบอร์ดเก่าแต่ว่ามีความหมายครับเราก็จะ
ใช่
เราก็จะให้บอร์ดบอร์ดนั้นแล้วก็เราจะให้ดาบพิฆาตอสูร
ใช่เป็นหนึ่งดาบเลยนะทุกคนทุกคนอยากได้ดาบอะไรสามารถคอมเมนต์
อ่า
อ๋อ
แล้วก็ให้เยลลี่ลูกตาเพราะว่าอ่าเพราะว่ามีคอมเมนต์เกี่ยวกับอันนี้เยอะแล้วก็ให้
อร่อยมาก
Pop It
อืม
จะดอกแดกดอกแดก
โอเคแล้วที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเราให้ปืน Nerf ใช่ครับคอมเมนต์กันมาครับคอมเมนต์ที่ อิคคิว เลบอนแล้วพ่อกอล์ฟชอบมากที่สุดเราก็จะ ติดต่อกลับไปนะว่าคุณได้รางวัลเราก็จะทำคลิปหน้าแล้วบอกว่าทำไมเราถึงเลือกคนนี้
ใช่แล้วก็บอกเลยมันอยากดีมากเลย
ใช่แล้วครับแล้วอยากจะให้นี่อยากจะเป็นกำลังใจดีกว่าเรามีเห็นคอมเมนต์หลายๆอันที่บอกว่าอยากมีคนติดตามแบบเรามั่งอยากแบบอยากทำคลิปแล้วมีคนดูครับอะไรเงี้ยเราอยากจะบอกทุกๆคนว่าเราก็เคยเป็นหนึ่งในนั้นนะ จุดเริ่มต้นในการทำช่องของเราคือจาก อิคคิว เลบอน นี่แหละที่คุณจะเกาตูดผมทำไมเนี่ย
เฮ้ยก็บอกว่า
เฮ้ยเอาเอาอะไรมามัดมือมัดหน่อย
ตั้งใจฟังอยู่เนี่ย
มาเกาทำไมไม่คันหน่อย อยากจะบอกว่าวันแรกๆที่ทำคลิปอะ อิคคิวกับเลบอนก็มาบอกพ่อก็ว่าอยากมีคลิปเหมือนคนอื่นเขาแล้วเราก็เคยมีวินาทีที่ทำไมทำคลิปแล้วมีคนดูทำไมแบบต้องทำยังไงคนถึงจะดูเราอะไรเงี้ยแต่เราก็เป็นคนคนนั้นมาก่อนเป็นคนที่คอมเมนต์คนอื่น
เราก็ตั้งเป้าหมายนะครับ
ใช่เราตั้งเป้าหมายนะครับแล้วก็ทำมันมาครับทำไปเถอะทำอะไรก็ตามที่เรามีความสุข เนาะ
ทำเสร็จแล้วมันจะเกิดผลเอง
แล้ว ใช่ให้แล้วคนเขาจะชอบที่เราเป็นเราเราอย่าฝืนตัวเองถูกไหมครับ
ใช่ฮะ
เพราะนั้นใครที่ทำช่องอยู่ก็เป็นกำลังใจให้เพราะเราก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเราจะมีวันที่ครบหนึ่งแสน
แล้วเราก็ไม่คิดว่าเราจะมาถึงจุดนี้เราดีใจมากเลย
ใช่ และเราก็เชื่อว่าคุณก็ทำได้ขอให้ทำให้มีความสุขและทำมันสม่ำเสมอแค่นั้นแล้วอย่าเดือดร้อนใครใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วก็นี่คือหมอนที่อยู่กับเราตั้งแต่วันแรกดูดิมันเก่าละคำนี้ครับที่อยู่ในใจพ่อกอล์ฟมาตลอด Always believe in yourself ครับ
เนี่ยแล้วก็อันนี้ก็เป็นหมอนะครับนี่เขาก็เป็นเด็กหน้ากลมอก
อ่า ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมพูดนี้ก่อน เชื่อมั่นในตัวเองอ่าโอเคครับวันนี้เราก็มี บทเพลงที่จะมอบให้คนดูครับต้องบอกก่อนเลยว่าพ่อกอล์ฟนี่เลิกเล่นกีตาร์นานแล้วก็ไม่ได้เล่นเก่งคือเล่น
พอได้
เป็นสิบปีแค่เล่นแบบดูหนังสือแล้วก็ดีดตามอ่าเล่นจีบสาวเนี่ยมีเสียงบอกเพราะว่าแม่แนนนี่ก็ตกหลุมรักพ่อกอล์ฟเพราะว่าเพลงจีบสาวนี่ครับไอ้ นะ คุณอยู่อยู่กับเราอยู่ใช่ไหม
ใช่
ก็คือกลับมาเล่นกีตาร์เนี่ยได้หนึ่งเดือนเพราะน้องเลบอนเนี่ยชอบตีกลองก็เลยน้องเลบอนบอกอยากจะทำวงจังเลยแบบว่าเล่นกีตาร์แล้วเลบอนตีกลองก็เลยกลับมาเล่นอีกครั้งอาจจะดีดเพี้ยนร้องเพี้ยนต้องขออภัยแต่ว่า ทำด้วยใจครับเพื่อให้คนดูโอเคครับ มาครับ ฉันเคยเกือบพลาดสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตหากในวันที่ฉันล้มอยู่ ไม่มีหนึ่งใจของเธอ ฝันคงจบหลายสิ่งที่ดีคงหมดทางได้เจอ หนึ่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ไม่ลืมได้เลย ขอบคุณที่รักักัน
คนที่ร กกัน
ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ท้าโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด สักวันหนึ่งฉันอาจต้องล้มลงอีกใครจะรู้แต่ถ้าเธอไปด้วยกันอยู่ ก็ไม่หวั่นกลัวเท่าไร เรื่องบางอย่างฉันอาจไม่เคยพูดบอกเธอออกไป แต่อีกมุมหนึ่งของหัวใจ ไม่เคยพูดเลย ขอบคุณที่รักักัน
ที่ร กกัน
ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหาท้าโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ ว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด ขอบคุณในความรัก ที่หาไม่ได้จากที่ไหน จะรักเธอให้มากพอและขอทำให้ดีที่สุด ขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ
กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนให้พวกเราเราทำคลิปต่อไปแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งที่มาเรียกว่าจิ้มมาอีคิว เลบรอน แล้วมาดีค่ะ
Family Fun
สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบาย